ข้าวโพดต้มนะคะ เวลาเราต้มเองนะคะ ถ้าเราอยากให้เม็ดสวยกรุบกรอบกินแล้วอร่อยนะคะ เรามีวิธีเทคนิคดีๆในการต้มมาบอกค่ะ
ข้าวโพดนะคะข้าวโพดของเรามีมากก็เตรียมมามาก มีน้อยก็เตรียมมาน้อย แต่พอดีเรามี3ฝักใหญ่ๆเลยนะคะ หลังจากได้ข้าวโพดมาเสร็จแล้วข้าวโพดเปลือกมันหนา เปลือกมันหนาเราต้องปอกเปลือกข้าวโพดออกบ้างค่ะ เปลือกมันหนานะคะ ลอกเปลือกออก บางคนนะคะ ถ้าต้มเปลือกอย่างนี้มันหนาเกินนะคะ เราต้องลอกเปลือกออกบ้าง บางทีเปลือกมันเหลืองมันอะไรเราต้มออกมาแล้วมันไม่น่าทานนะคะ เราก็แกะออกค่ะ แกะออกพอประมาณนะคะ ส่วนปลายข้าวโพดตัดออกนะคะ เพราะส่วนนี้มันไม่สวยค่ะ ตัดออก อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็เลาะเปลือกออกเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ข้าวโพดเราเตรียมมาพร้อมแล้วนะคะ3ฝักค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอาน้ำใส่กระมังค่ะ ใส่พอท่วมๆข้าวโพดนะคะ หลังจากใส่น้ำเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมเกลือมา1ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือลงไปในน้ำเลยนะคะ หลังจากนั้นคนเกลือให้ละลายค่ะ หลังจากคนเกลือละลายดีเสร็จแล้วข้าวโพดของเรานะคะ เอามาแช่น้ำเลยค่ะข้าวโพด แช่น้ำเพื่อล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลืออีกครั้งหนึ่งบางทีมีตัวมดตัวแมลงอยู่ตามนี้นะคะ มันจะได้ออกมานะคะบางทีข้าวโพดมันไม่สะอาดแล้วก็แช่แป๊บหนึ่งค่ะ ช่วงที่ระหว่างแช่เอาไว้นะคะ เราไม่ให้ข้าวโพดลอยแล้วก็ฝาหม้อปิดเอาไว้แบบนี้นะคะ กดให้ข้าวโพดจมน้ำค่ะ หลังจากเราแช่น้ำเกลือไว้ครบ10 นาทีแล้วเราก็ล้างออกนะคะ เอาน้ำออกค่ะ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่าสัก 2-3 ครั้งนะคะ ล้างสัก2 ครั้งค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียมน้ำใส่หม้อค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไปเลยนะคะ หลังจากใส่ข้าวโพดลงไปเสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องใส่ต่อไปค่ะ ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป1ช้อนนะคะ เกลือ ต่อไปนะคะเบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดาก็ใส่ลงไป1ช้อน หลังจากนั้นก็กดนะคะ กดให้ข้าวโพดมาจมน้ำแล้วให้เกลือกับเบกกิ้งโซดามันละลายลงไปในน้ำนะคะ หลังจากนั้นเอามาตั้งไฟต้มนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ ต้ม10 นาทีก่อนนะคะ อันนี้ใช้ไฟปานกลาง ตอนนี้นะจ๊ะ หลังจากเราต้มไปแล้ว10 นาที ต่อไปเราจะเบาไฟค่ะ อันนี้เบาไฟนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนต้มไปอีก10 นาทีค่ะ ช่วงที่เราใช้ไฟอ่อนต้มอีก10 นาทีนะคะ เรากลับด้านข้าวโพดบ้างค่ะ เอาด้านบนลงข้างล่าง นะคะ กลับด้านข้าวโพด กลับด้านข้าวโพดแบบนี้นะคะ ต้มไฟอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ต้มต่อไปอีก10 นาที หลังจากที่เราต้มไฟอ่อนนะคะ ต้มไฟอ่อนมาครบ10 นาทีแล้วนะคะ แค่นี้ข้าวโพดเราก็สุกแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย เราต้องเอาข้าวโพดออกจากน้ำนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็น ข้าวโพดเราก็จะสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนค่ะ
พอข้าวโพดเราเย็นเสร็จแล้วก็แกะเปลือกออกเราจะได้ข้าวโพดที่สวยๆเม็ดเต่งน่าทานแบบนี้นะคะ นอกจากหวานแล้วเวลาทานยังกรุบกรอบอร่อยค่ะ วิธีการต้มแบบนี้ใครที่รู้สูตรแล้วก็บอกต่อๆกันนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่รู้สูตรก็เอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ หรือแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้วิธี หรือว่าเทคนิคการต้มข้าวโพดให้อร่อยค่ะ